1 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA ประชุมร่วมกับบริษัทช.ทุ่งสร้างสถาปัตย์ออกแบบก่อสร้าง เพื่อปรึกษาหารือการออกแบบตกแต่งภายในอาคาร AMA ซึ่งเป็นการประชุมปรึกษาหารือเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบัน AMA 2 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA ฝึกอบรมออนไลน์ในหลักสูตร พัฒนาวิทยากรต้นแบบในสถานประกอบกิจการ กลุ่มมิติทักษะที่ 1 การออกแบบชิ้นส่วนในระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ หัวข้อ การขึ้นรูปโมเดล 3 มิติ และการสร้างแบบประกอบระดับ 1 ภาคความรู้ทักษะจำนวน 20 คน ระหว่างวันที่ 2-5 พฤศจิกายน 2564 โดยมีนายกฤตวิทย์วางขุนทศ วิศวกรอาวุโส บริษัทฮิตาชิซันเวย์อินฟอร์เมชั่นซิสเต็มไทยแลนด์ เป็นวิทยากร 9 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA ฝึกอบรมออนไลน์ ในหลักสูตรพัฒนาวิทยากรต้นแบบในสถานประกอบกิจการ สาขาพื้นฐานการออกแบบชิ้นส่วนในระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ โลหะแผ่นระดับหนึ่ง ภาคความรู้และทักษะ ระหว่างวันที่ 9-12 พฤศจิกายน 2564 กลุ่มเป้าหมายเป็นแรงงานในสถานประกอบกิจการและบุคคลทั่วไป โดยมีนายกฤตวิทย์วางขุนทศ วิศวกรอาวุโส บริษัทฮิตาชิซันเวย์อินฟอร์เมชั่นซิสเต็มไทยแลนด์ เป็นวิทยากร 10 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA ประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อปรึกษาหารือ เกี่ยวกับการรายงานผลการดำเนินการประจำเดือนพฤศจิกายน พร้อมทั้งร่วมวางแผนปฏิบัติการ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ของหน่วยงาน ณ ห้องประชุมอาคาร AMA 10 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA ประชุมร่วมกับบริษัทช.ทุ่งสร้างสถาปัตย์ออกแบบก่อสร้าง เพื่อปรึกษาหารือเกี่ยวกับการออกแบบพื้นที่ภายในอาคาร AMA ซึ่งเป็นการประชุมปรึกษาหารือ เพื่อปรับปรุงอาคารสถานที่ พร้อมขับเคลื่อนการดำเนินงานของสถาบัน AMA วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA เข้าร่วมประชุมออนไลน์ เรื่องหน่วยงานร่วมกิจกรรมพัฒนาฝีมือแรงงานศตวรรษที่ 21 เพื่อปรึกษาหารือ และรับทราบข้อปฏิบัติในการร่วมกิจกรรม ณ ห้องประชุมอาคาร AMA วันที่ 16 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA เปิดฝึกอบรมยกระดับฝีมือ การออกแบบโปรแกรมระบบอัตโนมัติอุตสาหกรรม 4.0 ระยะเวลาฝึก 30 ชั่วโมง ให้กับนักศึกษาคณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยขอนแก่น จำนวน 21 คน ระหว่างวันที่ 16-19 พฤศจิกายน 2564 เพื่อเพิ่มทักษะและเตรียมความพร้อม ก่อนเข้าสู่ตลาดแรงงาน ด้านระบบควบคุมอัตโนมัติ โดยได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคระบาดจากเชื้อไวรัสโคโรนาอย่างเคร่งครัด ณ ห้องฝึกอบรมเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ วันที่ 18 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA เตรียมเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง VR ร่วมกับบริษัทฮิตาชิซันเวย์อินฟอร์เมชั่นซิสเต็มไทยแลนด์ เพื่อเตรียมความพร้อมก่อนเข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาฝีมือแรงงานศตวรรษที่ 21 วันที่ 24 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA เข้าร่วมประชุมการมอบนโยบายกระทรวงแรงงาน ปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 ให้แก่ผู้บริหารระดับสูงของกระทรวงแรงงาน หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดกระทรวงแรงงานในภูมิภาค โดยมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในที่ประชุม โดยประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดขอนแก่น ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น วันที่ 26 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA เข้าร่วมประชุมหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดขอนแก่น เพื่อรับทราบผลการดำเนินงาน ปัญหาและอุปสรรคในพื้นที่ ที่ส่งผลกระทบต่อการขับเคลื่อนภารกิจ และเป็นการปรึกษาหารือแนวทางการปฏิบัติงานร่วมกัน ภายในหน่วยงานสังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดขอนแก่น ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ณ ห้องประชุมสำนักงานแรงงานจังหวัดขอนแก่น ศาลากลางจังหวัดขอนแก่น วันที่ 29 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA เข้าร่วมประชุมเชิงปฏิบัติการ รับฟังความคิดเห็นเตรียมการเสนอโครงการปีงบประมาณ 2566 ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา และความต้องการแรงงานในปัจจุบัน เพื่อให้กำหนดโครงการปีงบประมาณ พ.ศ. 2566 มีประสิทธิภาพ โดยประชุมออนไลน์ผ่านแอปพลิเคชัน Zoom ณ ห้องประชุมสถาบัน AMA วันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 สถาบันพัฒนาบุคลากรสาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ AMA เปิดฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกยกระดับฝีมือ สาขาพื้นฐานการออกแบบชิ้นส่วนทางกลในระบบอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ การขึ้นรูปฟรีฟอร์ม ระหว่างวันที่ 30 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 3 ธันวาคม 2564 ให้แก่พนักงานในสถานประกอบกิจการและบุคคลทั่วไป จำนวน 16 คน โดยมีนายกฤตวิทย์ วางขุนทศ วิศวกรอาวุโส บริษัทฮิตาชิซันเวย์อินฟอร์เมชั่นซิสเต็มไทยแลนด์ เป็นวิทยากร